ตึ๊ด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  อันละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ
หวัดดีครับจ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation ครับผมมาค่ำคืนนี้เราจะมาข้ามปีด้วยกันนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ stream ข้ามปีแบบนี้ทุกๆปีไปเดี๋ยวเราจัดของแล้วเราลงไปฆ่าคนกันเลยครับ นี่ผมอยู่ผมอยู่ NewZ ศูนย์ศูนย์สามนะ เซิร์ฟฮ่องกงด้วยแซม
อ๋อ นี่ไง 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 เซิร์ฟฮ่องกงแล้วมันดูตรงไหนคือเซิร์ฟฮ่องกง
มาดูตรงไหนคือเซิร์ฟฮ่องกง ไม่รู้
เอาเข้มๆเลยนะเอาจัดไป
Very good.
คุณ teleport มาหาผมได้ไหม ผมได้ยินเสียงปืนว่ะ
ได้ ผมกำลัง teleport ไป
เออ จัดมา teleport ฟรีป่ะวะ
เฮ้ย คนนี่หว่า
ไหนวะ คนอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยคน
นั่นคุณป่ะวะ
เออกูแตกผมโดนคนยิง เอาแล้วมึงความร้อนเริ่มมาแล้วความร้อนเริ่มมา
มัน มันมัน มัน
ซื้อแม่งเลยไอ้สัตว์สิบ นี่ร้อยแม่ง หัวร้อนไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมึงเจอกู
เออ ไอสัตว์เจ็บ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 
เอื้อนี่คือเอื้อ
เออโดนยิงสิครับ
อ๋อ scope อาจารย์ไม่ต้องไม่จำเป็นโอ้แล้วละ คนยิงของจริงอ่ะต้องไม่มี scope
ไม่ใช่แม่งมาข้างหลังกูนะ ก็มาดิครับ ฮะ ฮะอ้าว
แตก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 
ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้เหี้ยจ่าเหรอเนี่ย คุณอยู่หลังหิน เอาอีกแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ หลังหินมีอีกจ่า แตกป่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
หลังหินนะ
มีอีกมีอีกผมกำลังดันผมกำลังดัน
ผมกำลังเข้าไป
เชี่ยมันแข็งจังวะ
เฮ้ย เมาส์กูช้าจังวะ ตายตาย
แตกแตกแตกสวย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 
ตาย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  ให้มันรู้สักบ้างวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูแตก ไอเด็กเหี้ยเมื่อกี้มันเล่นอะไรนะ เอ ดับเบิลยู ใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมมันเทพ วี เอส อยู่แล้ววะ
มันเล่นสไนเหรอวะ ก็มาดิครับแต่ง
มาแซม
แต่งตัวเป็นชั่วโมงลงสองนาที
พร้อมยัง
ยันวางไหมครับ
พร้อมยังแซม
เรื่อยๆเรื่อยๆลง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 
อยากพร้อมยังพร้อมยังพร้อมพร้อมพร้อมลงเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิม
เออ ห้า สี่ สาม สอง action ไป
เฮ้ย แซม
ฮะ
ปืนเหี้ยอะไรยิงกูวะ
มีคนยิงคุณเหรอ
ได้ได้ดิใช่ อุ้ย โอ้ยเห็นปะเห็นปะ
เห็นละ อ้าว ไม่ใช่ว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยนี่แม่งแม่น
แค่รู้ว่าลูกเยอะไปก่อน
ไอ้
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตายเลย ไอ้สัตว์เอ้ยโดนโดนแม่งยิงหัวแม่งเห็น นึกว่าแม่งไม่เห็น
โอ้ย
อุตส่าห์ซุ่มพุ่ม
แม่งกูแตกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยจ่าแตกอะวะ
เออ
แม่งเอ้ยของที่เอาไปยังไม่ได้ใช้เลย
ทำไมคุณเกิดฝั่งนู้นวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้มากแซมคุณยิงมันคุณยิงมันเดี๋ยวมันเสร็จผมแน่นอนมันอยู่กลางถนนใช่ไหมผมยังไม่เห็นตัวมันแซม
เออนี่ไงมันตีแล้วเนี่ย
คุณให้มันตีทำไม
ในช่อง
เด็กช่องเฮียอะไรกูจะยิงมัน ออกแม่งเลยไอสัตว์ คุยอะไร เจอกูดิ มึงเจอกูนะ มึงมาดิไอ้เฮียมึงรอได้เลยมึงรอได้เล่ยมึงรอได้เลย
แม งกูไม่ได้เอาปืนมา
มึงรอได้เลย มึงรอได้เลย มึงรอได้เลยไอสัตว์ ถ้าดิถ้า
เดี๋ยวออกเดี๋ยว
ถ้ามึงฟังอยู่มึง no scope snipe กับกูเปล่า มึง no scope snipe กับกูเปล่า
เออโดนตะขบเปล่า
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอสัตว์
เฮ้ยกรรมการด้วยกรรมการด้วย
ไอ้เหี้ย
เอาเว้ยกรรมการด้วยเออ
มึง no มึง no scope snipe กับกูดิมึงอย่าเก็บของไอเด็กเหี้ย แซมแซมตีหน่อยตีหน่อย
ผมตายแล้ว
เอ้า เอ็น จี ห้าห้า what
อ้าว
แซมกูแตก
คุณโดนใครยิงอ่ะ
ไม่รู้ ไอเด็กเหี้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้าม เจอกูดิไอสัตว์ อันนั้นเพื่อนผมเพื่อนผมแซมเพื่อนผมตีมันหน่อยคุณตีมันหน่อยไอฝั่งตรงข้ามอ่ะ เค จี แซมแล้วไอเชี่ยนั่นมันยิงจากไหนวะน่ะ แม่งเพื่อนเพื่อนเจอเพื่อนเจอ อุ้ยอุ้ย ไอเหี้ย
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
แซมมันอยู่ข้างขวาคุณขวาคุณ
ว่ามันจิ้วมันจิ้วผมแล้วมันจิ้วผมแล้ว
อุ้ย
มันจิ้วผมแล้วมันจิ้วผมแล้ว
ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งโหดจังวะ
ฝั่งตรงข้ามแล้วมันอยู่ตรงไหน
บังเกอร์ บังเกอร์ธงชาติไทยบังเกอร์ธงชาติไทย
อันนั้นมันบังเกอร์ผมไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอ
เออ
ว้า โอ้แตกไปดิไอเด็กเหี้ย
Very good.
โอ้นึกว่าเก่าไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เดี๋ยวแค่โคตรเอาโคตรเอาเขายิงได้เขาโคตรเอา เอาแตกแตกแตกไม่แตกไม่แตกไอ้เหี้ยไม่แตก
ไม่แตกกูนี่แหละจะแตกไอ้สัตว์ มันอยู่ไหนแซมมันอุ้ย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 
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไหน
ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยที่มันมีพุ่มอ่ะ
สวยพี่สวย
ยิงกูใหญ่เลยวะ หิวของวะ ช่างของวะไอ้เหี้ยช่างแม่งละ ยา ใช่เหรอวะ
ใช่
แม่งยิงกูอยู่คนเดียวอุ้ย เฮ้ย
จ่าคุณอย่าไปหยุดตรงนั้นดิ
มันอยู่ไหนวะแซม
เนี่ยต้นไม้สามสี่ห้าเนี่ยต้นไม้สามสี่ห้าที่มีพุ่มเนี่ยใกล้ๆเราตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ย
ผมว่าเราอยู่เราอยู่แถวนี้ไม่ดีว่ะแซมเราถอยเดี๋ยว
จะดู จะดูอะไรวะเมื่อกี้
แถวนี้มันเป็นเอไอ้นี่มันเป็นจุด รถบัสรถบัส
รถเกิด
โลไม่มียาไม่มีสวยพี่สวย
User disconnected from your channel.
เอา มึงจะเอากับกูเหรอ มึงจะเอากับกูเหรอ มึงจะหักกับกูเหรอ ฮะ ออกตี้นี่มึงจะหักกับกูใช่ไหมโอ้โหอยู่ด้วยกันมาตั้งนมนาน ไอ้สัตว์ กูไหลกูไหลกูไหล โอ้โห
เขาบอกให้อ่านแชทในเกม
แป๊บนึงเพื่อนจะจะสวัสดีปีใหม่อย่าเพิ่งยิงกัน
แซมแซมสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ เขา ดาว ไม่ต้องโค้งต้องเข้าไอ้
Happy New Year ครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับเว้ยสวัสดีปีใหม่เว้ยเพื่อนเว้ย
เอ้ ยเอ้ย สวัสดีปีใหม่เว้ยเพื่อน
สวัสดีปีใหม่เว้ยเพื่อนเพื่อน
สวัสดีปีใหม่เว้ยเพื่อนเพื่อน
เว้ย สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมเว้ย
เอ้ยผมว่า
เย่
ผมว่าเราช้าไปหน่อยแซม เอ้ย